ฮูดาก็ตีสองฮูดาก็มองขึ้นบนท้องฟ้าดึกสงัดเขาบอกว่าให้นึกในใจว่าอยากรู้จักพระเจ้าฮูดาทำตามคำสั่งของผู้คือคำแนะนำของผู้ชายคนนั้นฮูดาเห็นเมฆ เมฆสีขาวรวมตัวกันอย่างโดยเร็วเป็นเหมือนม้าแล้วก็มีปีกแล้วก็ขนตางอน แต่มันมีความรู้สึกว่า แปลกแล้วก็ทำไมรู้สึกจิตใจเราถึงได้มีความสุขและสงบ สงบมากและมีความสุขก็จนกระทั่งว่าขอศึกษาศาสนาอิสลามก็ขอคำแนะนำจากอาจารย์วิทยาวิเศษรัตน์บ้าง แล้วก็มี ชาวมุสลิมเนี่ยเขาให้หนังสือบ้างอะไรบ้างนะคะคู่มือของการเป็นมุอัลลัฟ ก็จนมาถึงทุกวันนี้ค่ะอาจารย์
แล้ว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 อัลลอฮ์ให้ได้พบเนื้อคู่กับชายที่โทรศัพท์พลาดมาหรือเปล่าครับ
ถูกต้องค่ะอาจารย์ซึ่งตอนนั้นฮูดาไม่ได้รักเขาเลยนะคะเพราะเขาอายุมากกว่าฮูดามากๆเลย อายุอายุมากกว่าฮูดาสิบสี่ปี แล้วก็ อืมไม่ได้หล่อไม่ได้รวยอะไรแต่ว่าเขามี มีจิตใจที่จะสอนฮูดาว่าให้รู้จักพระเจ้าแล้วเขาก็ไม่ได้มาเป็นเท่าหัวงูหรืออะไร แต่จนกระทั่งในในนัดตอนหนึ่งคือฮูดาเกิดมีความสงสารเขา แล้วก็ฮูดาจำเป็นที่จะต้องออกจากบ้านเพราะพ่อแม่รู้เรื่องฮูดาเป็นอิสลามแล้วเขาเป็นคนที่เคร่งศาสนาพุทธมากค่ะ เขาบอกให้ออกจากอิสลามได้ไหมหนูบอกว่า ไม่ได้จ้ะพ่อเขาบอกถ้าไม่อย่างนั้นก็ตัดพ่อตัดลูกฮูดาก็บอกว่าพ่อตัดได้แต่หนูไม่ตัด ยังไงหนูต้องศึกษาอิสลามหนูต้องเป็นอิสลามแล้วหนูก็ไปรับอิสลามไปเข้ากะลิมอที่บางบัวทองค่ะ แล้วก็พ่อก็เลยบอกว่าถ้าแยกถ้วยแยกชาม แบบนี้ไม่กินอาหารรวมกับเขาไม่กินหมูไม่กินอะไรก็อยู่บ้านเขาไม่ได้แล้วมาทำอะไรละหมาดอะไรอย่างนี้ไม่ให้อยู่หาที่อยู่ใหม่ได้เลยเขาอายคนอื่น ฮูดาก็เลยบอกว่าพ่อฮูดาไม่มีที่ไปนะฮูดามีแค่พ่อแม่แล้วก็พ่อแม่ก็มีลูกแค่สองคนเขาบอกเขาไม่สนใจถ้าลูกไม่รักดี แต่ฮูดา ออกมาด้วยพระนามของพระเจ้าก้าวเท้าขวาออกจากบ้านแล้วก็บอกกับพ่อสวัสดีพ่อแม่ว่า สักวันหนึ่งหนูจะขอพรต่อพระเจ้าให้พระเจ้าเปิดใจพ่อกับแม่ซึ่งตอนนั้นเขาก็สะอึก เขาก็ไม่ว่าไงแล้วเขาก็บอกถ้าจะไปก็ขอให้ไปดีแล้วฮูดาก็บอกว่าพ่อจ๊ะไม่ใช่ว่าหนูเกลียดพ่อหนูถึงได้ไม่อยู่นะ ค่ะแล้วก็เราก็เข้ากันได้ดีสำหรับภรรยาคนแรกแต่ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นพระประสงค์ของอัลลอฮ์นะคะ ค่ะแต่ตอนนี้ก็คือก็ เหลือฮุดาคนเดียวอะค่ะที่อยู่เคียงข้างสามีเพราะเขาป่วย แต่เขาดีขึ้นมากด้วยอาจารย์ด้วยยาของตายสิบปีดีเหมือนเดิมเนี่ยค่ะ แล้วก็คือเขากลับมาแข็งแรงขึ้น แล้วก็เริ่มทำนู่นทำนี่ได้ ค่ะ คือผู้ชายคนนี้เขาเคยคุยกับอาจารย์มาแล้ว
นี่นะ
คนที่เขาอยู่พัทยาค่ะอาจารย์
คนที่อยู่พัทยาเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ที่คุยอาจารย์หยางด้วยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
อัลลอฮฺอักบัร
อ๋อ มาชาอัลลอฮ์
อัลลอฮฺอักบัร
อืม
เอ่ออัลฮัมดุลิลละ
เขาเป็นคนรูปไม่หล่อไม่อะไรนะคะแต่ว่าเขาจิตใจคือความหล่อข้างในของเขาจิตใจของเขามากกว่าที่สำคัญ
อืม
แล้วเขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบเอ่ออยู่ในแนวทางของอัลลอฮ์สอนให้ฮุดาละหมาด สอนทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่า
อยู่
มือซ้ายทานข้าวไม่ได้หรือหยิบของเข้าปากไม่ได้จนกระทั่งว่าดัดนิสัยให้ฮุดาเนี่ยนั่งทับมือข้างซ้ายอะค่ะ
อยู่ อืม
<laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นพระประสงค์ของอัลลอฮ์
แล้วแล้วที่ว่าอยู่ คุณอุดาครับ ที่บอกว่าอยู่ในหนทางของอัลลอฮ์นี่และยืนหยัดในสุนนะของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยหรือเปล่าครับ
ค่ะ อาจารย์อีกสักครั้งนึงสิคะ
แล้วก็อยู่ในหนทางของอัลลอฮ์นี่ยืนหยัดในสุนนะด้วยหรือเปล่าครับ
ถูกต้องค่ะ เท่าที่ฮุดาจะทำได้ลูกชายของฮุดาสามีฮุดาแล้วจนกระทั่งย้อฮุดาโกนหัวให้หมดทุกคนค่ะสามคนเลยเพื่อสุนัตนบีแล้วสุนัตเล็กๆน้อยๆที่ฮุดาพอจะทำได้หรือครอบครัวเราจะพอจะทำได้เราก็ทำกันค่ะ และการอย่างเช่นกุลบันเนี่ยก็ไม่เคยมีความรู้ตรงนี้เลยก็ได้จากความรู้จากทางมูลนิธิเนี่ยค่ะอาจารย์ หลายสิ่งหลายอย่างที่ บางครั้งมันมันเหมือนกับว่า พ่อแม่ปู่ย่าตายายสอนมาใช่ไหมคะแล้วก็ คิดว่าอาจารย์เนี่ยเป็นคณะเก่าเอ้ยคณะใหม่เขาเป็นคณะเก่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่หลักความเป็นจริงนี่สิศาสนาแห่งศาสนาตัวอย่างคือศาสนาของอัลลอฮ์ต้องเป็นอย่างนี้ จะต้อง ไม่ไร้สาระ แล้วก็ อืม พุทธาพูดไปด้วยความปลาบปลื้มในพระองค์แล้วนะคะ แล้วก็ เป็นตัวอย่างนะคะในแบบฉบับแล้วก็ไม่เหมือนกับศาสนาอื่น ค่ะ
ใช่ครับ
เป็นศาสนาที่ดีพร้อม และก็แท้จริงเป็นศาสนาแห่งการเที่ยงธรรมยุติธรรมที่สุด
ครับ
ซึ่งบางครั้งฮุดาคิดว่าเป็นมุอัลลัฟมาเป็นอิสลาม บางครั้งฮุดาคิดเหมือนว่าเราติดคุกนะคะแต่คุกในดุนยาเนี่ย ตอนนี้ฮุดาเข้าใจแล้วค่ะอาจารย์
ครับ
ว่า มัน มันจะได้รับสิ่งที่ดีแล้วก็ ที่พระองค์จะตอบแทนกับเราใน ในโลกของ โลกหน้าเนี่ยมันจะยิ่งใหญ่และมีความสุขแค่ไหน ค่ะอาจารย์
อืม อัลฮัมดุลิลละห์
พูดไปก็น้ำตาน้ำตามันเยอะอะค่ะอาจารย์
ก็ ครับถ้าเป็นไปได้ นะ
ค่ะ
ขอเชิญ คุณกับสามีคุณแล้วก็ลูกๆมาเยี่ยมเยียน นะครอบครัวของมูลนิธิเพื่อคุณธรรมด้วยนะ
ค่ะอินชาอัลลอฮ์ค่ะอาจารย์อัลฮัมดุลิลละห์
นะ
ขอฝากสลามให้กับบังด้วยครับ
ก็เนียดไว้เช่นกันนะคะ
แล้วก็อาจารย์หยางฝากสลามถึงให้กับสามีของคุณด้วย แล้วก็ให้คุณแล้วก็สามีคุณขอดุอา
ค่ะ
ให้หัวใจของผมนั้น
ค่ะอาจารย์
อยู่ในอีหม่านแล้วก็รับใช้ศาสนาไปนานๆช่วยขอดุอาให้ผมด้วยนะครับ
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยฮุดาพูดออกอากาศได้ไหมเรื่องจุฬาราชมนตรีเนี่ยคือฮุดาเคยส่งเมสเสจไปแต่เขาไม่ขึ้น คืออันนี้เอาความในใจของเรานะคะอาจารย์บรรจงเนี่ย เป็นจุฬาราชมนตรีในหัวใจในดวงใจของครอบครัวของหนูนะคะ เป็นตัวอย่างที่ ตรง กล้าทำยอมหักไม่ยอมงอค่ะอาจารย์ ขอให้อัลลอฮ์ ทรงโปรดปรานอาจารย์อย่างมากๆและให้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจารย์วิงวอนขอนะคะอาจารย์ ในในทางที่ดีและถูกต้องอะค่ะ
ครับอามีนครับ
ค่ะ
ขอรับทรงโปรดนะแล้วก็ยังไงมาเยี่ยมเยียนกัน
อัลฮัมดุลิลละห์ ได้ค่ะอาจารย์อัลฮัมดุลิลละห์ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับครับ คุณฮุดามีอะไรที่จะฝากกัน เดี๋ยวเราสักครู่คุณฮุดามีอะไรจะฝากมานะฟัง ฮุดาฟังฮะยาวามาพอสมควรจนจับประเด็นได้ถึงสี่ประเด็นด้วยกัน
ค่ะ
นะฮะแสดงว่าตั้งใจมากแล้วก็ฮะยาวาได้ฟังคุณฮุดาเมื่อสักครู่นี้อยากจะบอกอะไรในใจครับ
ค่ะ
อยากบอกว่า ชีวิตไม่ค่อยได้ต่างกันเท่าไหร่ค่ะอาจารย์ คือคล้ายๆกันมากเลย แต่ว่าถ้าเล่าเนี่ยยาวแล้วก็เสียเวลาเยอะแต่ว่า
ครับ ครับครับ
อยากให้คุณฮูดาคืออย่าอย่าอายที่เราจะทำอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ค่ะ อย่าเกรงกลัวคำพูดของมนุษย์ที่ว่าโอ๊ยมุอัลลัฟคือทุกทุกคนที่เป็นมุสลิมจะถูกทดสอบหมดค่ะ แม้กระทั่ง ฮาวาไปทำฮัจญ์ฮาวาก็ ยอมจำนนในสิ่งที่อัลเลาะห์ทดสอบ ยอมรับในสิ่งที่เราถูกอัลเลาะห์ทดสอบจากฮาวาอยู่เมืองไทยเนี่ย จานไม่ล้างเลยค่ะแต่ไปอยู่นู่นอัลเลาะห์ทดสอบฮาวาล้างจานสามตะกร้า อยู่กับคนหมู่มากแซะที่ฮาวาไปแปดสิบห้าคน ฮาวาล้างจานสามตะกร้าก็ลิ้นลาฮิตาลาตลอดไม่ปกติเนี่ยฮาวาจะเป็นคนที่ ไม่ล้างหรอกฉันไม่ได้กินแต่การที่ฮาวาไปทำฮัจญ์คือฮาวาได้ได้ความอดทน ได้ ได้ ทุกทุกสิ่งทุกอย่างค่ะทุกครั้งที่ฮาวาซูอยู่ที่ฮารอมนี่คือฮาวาไปตั้งใจไปทำอิบาดะห์ที่ฮารอมคือฮาวารู้ว่าการที่เราละหมาดในมัสยิดฮารอมเนี่ยฮาวาได้ตั้งแสนเท่า แล้วฮาวาจะพลาดทำไมในเมื่อเราไม่ได้ตัวเปื้อนหรือไม่ได้อะไรทั้งสิ้นก่อนเราไปอัลเลาะห์ให้ให้เรา สะดวกให้ง่ายดายทุกสิ่งทุกอย่างไปทำฮัจญ์คือ มุสลิมทุกคนใฝ่ฝันนะคะคือทุกคนอัลฮัมดุลิลละห์กับฮาวามากแล้วกลับมาฮาวาก็มีความรู้สึกว่า ฮาวาได้ได้เตาบัตจริงๆได้ทำด้วยความอิคลาส ได้ทำด้วยความตักวา